เตรียมพบกับการเปิดตัวที่น่ารอคอย โลกของ Zenless Zone Zero กำลังจะเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงในเวอร์ชัน สองจุดสี่ ที่มาพร้อมกับเนื้อหาพิเศษ ห้วงลึกที่กำลังจะมาถึง ออกอากาศในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที โดย HoYoverse ได้เปิดเผยข้อมูลล่าสุด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โฟโต้ สแลช เควสชั่น มาร์ควิดเท่ากับ หนึ่ง สอง สอง สาม ศูนย์ สาม สี่ แปด สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง หก and set เท่ากับ เอ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง หก สี่ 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 ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง หก ว่าเกมนี้จะมีการเพิ่มตัวละครใหม่ สอง ตัวคือ Dialyn และ Banyue ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลง กลยุทธ์การเล่นของคุณอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นรอคอยอีกมากมาย ซึ่งสำหรับผู้ที่ติดตาม ZZZ อย่างใกล้ชิดคุณอาจจะสงสัยว่าการอัปเดตครั้งนี้จะส่งผลต่อโลกของเกมอย่างไร คำตอบก็อยู่ไม่ไกลแล้ว เพียงแค่รอติดตามกันในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ เพื่อพบกับความน่าตื่นเต้นที่จะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การเล่นของคุณอย่างแท้จริง และอย่าลืมว่า Zenless Zone Zero เปิดให้เล่นแล้ววันนี้บนระบบ PS ห้า Xbox Series X S PC รวมถึงบนมือถือ iOS และ Android ด้วย ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือ ตัวละครใหม่เหล่านี้จะมีบทบาทอะไรในเรื่องราวของเกม คุณคิดว่าเขาจะเป็นผู้ช่วยหรือศัตรูของคุณ มาแชร์ความคิดเห็นกัน ในส่วนความคิดเห็นด้านล่างเลย